สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจน้ำจิ้มหมูกระทะตราเพชรลำพูนะคะ วันนี้นะคะครูสุยืนอยู่กับคุณลูกค้านะคะ
หลังจากวันทำงาน
ซึ่งนะคะเดินทางมาจากบ้านหนองน้ำขุนเลยนะคะ มาเพื่อที่จะตามหาน้ำจิ้มของเพชรลำพูนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าในช่วงนี้นะคะ ติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ทางเซลล์ของเรายังไม่ได้ขึ้นไปทางฝั่งหนองน้ำขุนนะคะ แล้วทีนี้นะคะ คุณลูกค้าตามมาถึงที่ร้านเลยนะคะ นี่นะคะ น้ำจิ้มหมูกระทะตราเพชรลำพูนะคะเอ่อเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ บ้านหนองน้ำขุนอยู่ทางไหนตำบลไหนอำเภอไหนคะ
บ้านน้องน้ำขุนนี่บ้านน้องน้ำขุนครับนกเป้านะครับตำบลนาหอมครับอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลนะครับ ไอตรงตรงตรงสี่แยกถ้าถ้าไปตรงอบตนาหอมก็สี่แยกเลี้ยวซ้ายครับ
เลี้ยวซ้ายชื่อชื่อร้านอะไรคะ
ครับ ร้านพิทักษ์ป่าฟาร์มครับ
ร้านพิทักษ์ป่าฟาร์มนะคะ บ้านหนองน้ำขุนนะคะ
ครับ
ที่ตรงนั้นมีจำหน่ายน้ำจิ้มหมูกระทะตราเพชรลำพู
ครับ
แล้วนอกจากจะจำหน่ายน้ำจิ้มหมูกระทะตราเพชรลำพูที่ร้านขายอะไรบ้างคะ
มีอาหารแช่แข็งครับมีมีอาหารแช่แข็งหมูกุ้งทะเลครับแล้วก็มี มีพวกของของทำของชำนะครับ
มีครบทุกอย่างเลยนะคะ
ครบทุกอย่างครับ
ทั้งของชำทั้งอาหารสดอาหารทะเลแช่แข็งนะคะ
ครับ
และที่สำคัญนะคะ มีน้ำจิ้มหมูกระทะตราเพชรลำพูจำหน่ายอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ
ถามถามมันก็ได้มาตาม
แล้วทำไมถึงได้มาตามมันหมดนานหรือยัง
หมดนานแล้วครับลูกค้าได้มาไอติดตามตามหาแล้วก็ผมแล้วก็ได้ไม่ตามหาไปให้ลูกค้านะครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะ
ลูกค้าเยอะแยะครับ
ผลตอบรับจากลูกค้าลูกค้ามีคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างคะ
ออร่อยครับถูกถูกถูกปากกันทุกคนครับถูกใจด้วยครับ
โอ้โหนะคะ อร่อยถูกปากถูกใจกันทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวคุณสุจะให้ฝากร้านนะคะ
ครับ
ฝากร้านให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่ดูคุณสุไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับก็เชิญเชิญมาแวะชิมแวะกินได้นะครับอร่อยสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคอน้ำจิ้มหมูกระทะนะคะ อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ ไปชิมรสชาติความอร่อยเข้มข้นของน้ำจิ้มหมูกระทะตราเพชรลำพูอยู่ที่ร้าน
ร้านพิทักษ์ป่าฟาร์มครับ
พิทักษ์ป่าฟาร์มบ้านน้องน้ำคุณ
ครับ
อำเภอ
ทุ่งศรีอุดมครับ
ทุ่งศรีอุดมนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากครูสุเท่าไหร่นะคะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ดูครูสุไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะ ที่ดูวิดีโอของครูสุอยู่ตอนนี้นะคะ อยากจะได้น้ำจิ้มหมูกระทะของเพชรลำพูไปขายไปจำหน่ายเพื่อสร้างกำไรให้กับของทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะ มีทั้งราคาปลีกและก็ราคาส่งนะคะ ให้กับคุณลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะสำหรับวันันี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณคร บ